ราศีกุมค่ะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้การงานจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะเป็นการงานที่อาจจะเป็นการงานที่ค่อนข้างที่จะได้เงินมาง่ายๆนะคะการงานของคุณนั้นนะคะจะค่อนข้างที่เป็นการงานที่ค่อนข้างอาจจะดูเหมือนสบายนะคะแต่ มันไม่ใช่สบายแบบเออ นอนนอนอยู่แล้วได้เงินมานะคะแต่ว่า คุณเนี่ยค่อนข้างจะเป็นงานที่ไม่ค่อยมีอุปสรรคนะคะหรืออาจจะเป็นงานที่อาจจะมีคนให้เป็นของ เอ่อทิปหรือว่าเป็นงานโปรเจกต์ที่สามารถปิดได้โดยที่ไม่มีปัญหานะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะคนราศีกุมนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะการเงินของคุณนั้นต้องบอกว่าดีมากเลยค่ะการเงินนี่แบบ เข้ามานะคะมีเงินเก็บนะคะแถมคุณนะคะยังมีเงินนะคะให้กับคนในครอบครัวด้วยนะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพล่ะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ คนราศีกุมนะคะสุขภาพจะ ห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะมีในเรื่องที่ให้คิดมากนะคะสุขภาพในเรื่องของการเจ็บป่วยของร่างกายจะไม่ค่อยมีนะคะแต่อาจจะมีเรื่องที่ ทำให้ไม่สบายใจนะคะวิตกกังวลนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ คนราศีกุมนะคะความรักถ้าเป็นคนที่ยังไม่ได้มีคู่นะคะก็ยังไม่ได้มีเข้ามาในตอนนี้นะคะเพราะมุ่งเน้นแต่เรื่องของการงานเป็นหลักนะคะแต่ถ้าคนไหนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะก็ ต้องบอกว่าความรักของคุณนะคะจะขยับขยายไปเรื่อยๆนะคะหมายความว่าจะเติบโตไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ คอยดูแลกันคอย support กันอย่างดีค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะคนที่เกิดราศีกุมนะคะ จะมีการงานที่ค่อนข้างจะได้เงินมาง่ายๆนะคะแล้วก็จะเป็นเงินที่ได้มาจากการงานที่เป็นแบบ job ๆหรือว่าเป็นโปรเจกต์นะคะปิดง่ายไม่มีปัญหาเท่าไหร่นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะมีเงินเก็บค่ะแล้วก็มีเงินคอยช่วยเหลือหรือ support ครอบครัวของคุณได้อย่างแน่นอนค่ะในเรื่องของสุขภาพนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้คนราศีกุมนะคะสุขภาพในเรื่องของการเจ็บป่วยร่างกายจะไม่ค่อยมีนะคะแต่จะมีในเรื่องของความไม่สบายใจหรือความวิตกกังวลค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนราศีกุมที่ยังไม่มี คู่นะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะก็ยังไม่มีเข้ามานะคะเพราะว่ายังมุ่งเน้นแต่ในเรื่องของการ ทำงานอยู่นะคะแต่ถ้าใครมีคู่อยู่แล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่าในปี สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ ความรักของคุณจะค่อยๆขยับขยาย ค่อยๆเติบโตไปเรื่อยๆนะคะ เพราะช่วยเหลือกันแล้วก็คอยดูแลกันให้ความรักแข็งแรงขึ้นค่ะ ก็ขอให้คนที่เกิด ราศีกุมทุกคนนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้โชคดีกันค่ะ ถูกใจกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยนะคะ